ลูกวัวนะครับ แต่จริงๆแล้วนะที่เรียกว่าวัวพันธุ์พื้นเมืองก็ตัวเท่านี้แหละ
ก็ตัวทีนี้มันใหญ่กว่านี้
นี่กี่เดือนแล้วครับ
อันนี้ประมาณ6 เดือน นี่คือผมก็จะขายเขาไปเลี้ยง เขาไปเลี้ยงที่อื่น
ใช้เงินใช้เงิน
ตอนนี้มันก็พวกนี้เป็นบรามัน
เลือดร้อย
เลือดร้อยครับ
โครงสร้างเห็นไหมครับที่ว่าโครงสร้างใหญ่
โครงสร้างใหญ่
นะครับคนไทยชอบ เพราะว่าเวลามีงานล้มตัวหนึ่งก็กินได้เยอะ
โอ้โหกินไม่หมด
กินไม่หมดคือวัวบ้านเราเนี่ยเดิมก็วัวตัวใหญ่นะครับ แต่พอมีงานไปปั๊บเขาก็ล้ม ดังนั้นทำให้พ่อวัวพันธุ์ดีของเราเนี่ย
ตายแล้ว
หายหมด
เออ
ไม่มีการปรับปรุงสายพันธุ์
อ่า
วัวจาก 600 โล 800 โล เหลือตัว
ไม่กี่
250 300 โลเท่านั้นเอง
300 โล
นะครับ เพราะว่าพันธุไม่มีการปรับปรุงสายพันธุ์พันธุกรรมก็เลยแย่
เห็นชัดเลย
ครับ
ดีที่หันมา
ตัวหนึ่งก็ ถ้าสั่งเข้าจากอเมริกามารุ่นเดี๋ยวไปดูทางนู้นดีกว่า
ค่ะ
ครับ
นี่กำลังกินนมกันอยู่
อันนี้เป็นชาโลเล่ลูกผสม
อันนี้ชาโลเล่ซ้ายมือ
ครับ
จะเห็นไม่มีโหนกนะครับวัวอันนี้หลังกระดาน
ของยุโรป
อันนั้นจะมีโหนก
อ๋อไอ้นั่นอยู่นั่นของอินเดีย
ครับ
วัวเอเชียครับเขาเรียกวัว
อ๋อเอเชีย
คือมีวัวเอเชียกับวัวยุโรป
อ๋อ
พวกนี้เขาจะอัธยาศัยใจคอดีนะครับวัวจะไม่ดุครับ
อ๋อเหรอ
เอาไอ้นี่เป็น Beefmaster
อ๋อไอ้ที่พระเอกเนี่ยนะ
อ๋อวัวแดงวัวแดง
Beefmaster อันนี้ลูกเกิดจากบักกบผมแล้วเป็นวัวสาว
พระเอกอะพระเอก
อ๋อ
วัวสาวแล้วก็ท้องอ่อนๆด้วย
อ๋อนี่ก็เลยปี6 เดือนแล้วนี่
ตัวนี้มาจากอเมริกา
เลยปี6 เดือนแล้ว
อ๋อนี่ Beefmaster
แล้วก็มีท้องได้ลูกสาม สองท้องลูกสามตัว
เอาออกมาแฝด
แปดตัวแปดคู่ ครับ อันนี้เป็นแบงกัส
เคยถ่ายรูปคู่กับวัวยังครับเดี๋ยวมาให้ถ่ายนะเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปคู่กับวัว
อันนี้คือแบรนด์กัสนะครับ
นี่แบงกัสพ่อพันธุ์ผมเอามาจากสัญญาตัวหนึ่งผมกะจะปล่อยฝูงลงฝูงซื้อมาสองตัวซื้อเข้ามาสองตัวนะ
อ๋อแบงกัส อ๋อ
ต้องซื้อนะต้องซื้อ
ซื้อ
ซื้อดิ
สองตัว80,000 กว่า เดี๋ยวแก้วสองตัว80,000 กว่า
เขาให้ราคาพิเศ
ผม เอาราคาพิเศษเท่ากับเขา
ษ
เท่าคนอื่น
อ๋อเท่าคนอื่น <laughs> ราคาพิเศษเท่ากับคนอื่น
เท่าคนอื่นเลยขายไปตัวแล้วเหลือตัวนึง
เห็นความสมบูรณ์นะครับเวลานั้นแล้วเนี่ยโครงสร้างมันเนื้อเยอะ
อันนี้แบงกัสเนี่ยแบงกัส
อ๋อ
ครับ ทำไมถึงวัวถึง
พอป่ะ
ไอ้ที่กองกองขี้ของมันใช่ไหม
มันเป็นแสน
อ๋อ
ขี้มันอ่ะเราลูกน้องผมก็แซะออกไปก็ไปกองไว้
ให้ตากแดดตากแดด
เสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเราก็จะปิดคอกนี่เลยใช่ไหมแล้วก็เอารถดันแล้วก็เอาแมคโครตักใส่รถหกล้อแล้วก็ไปดัม
อืม
เอาไปขายต่อได้
เอาไปขายไปใส่หญ้าแล้วแต่เรา ตอนนี้มันออกไม่ได้
ต้องทำเนื้อใส่นี้ตลอด
ครับเพราะว่ามัน
ตากแดดตากแดด
สถานที่มันไม่เหมือนกัน
เห็นไหมครับ
ตัวนี้ก็แบงแบงก้าไม่ใช่ป่ะ
แบงกัสด้านหลัง
ไอ้นี่ไม่ไอ้นี่ไอ้ Beefmaster
มาเตอร์
นี่ Beefmaster มาจากอเมริกาเหมือนกันตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้มาจากอเมริกา
นี่กำลังท้องป่ะเนี่ย
อ๋อนี่ตัวเมีย
ไอ้
อันนี้ก็ 400,000
นี่เป็นเลี้ยงเองเนี่ยตัวละ400,000 บาทนะ
400,000แล้วเนี่ยตัวนี้
อันนี้ออกลูก
ที่เอามาในตัวละ
งัวนมนะ
มาลูกยังเด็กๆอยู่
400,000เป็นวัวเนื้อ Beefmaster พันธุ์ Beefmaster นะพันธุ์ใหม่ของอเมริกา
แต่เป็นวัวพันธุ์อารมณ์ดีวัวสายพันธุ์
เพราะวัวมันไม่ดุอันนี้ตัวเล็ก
ดูตาก็เลยดู
เป็นลูกมัน
ตาก็อารมณ์ดี
นี่เป็นลูกมัน ลูกมันเกิดมาตัวนี้เราขายตัว250,000นะ
ฮะ
250,000ลูกมันเหรอครับลูกครับ
ลูกมันเนี่ยนะ
ครับลูกมันเนี่ย
พระอยู่องค์หนึ่งอ่ะ พระอยู่องค์หนึ่งอ่ะเอาลูกมา
นี่ ไอ้นี่มันชอบนะ
เหลือชอบให้เกา
คือ
ชอบให้เกา
ฝรั่ง
ชอบให้เกาหลัง
คือเกาหนักเราจะเอาเกาเนี่ยมาจากสไตล์ฝรั่งทั้งนั้น
อ๋อเหรอ
คือฝรั่งเนี่ยเขาจะอยู่กับวัวเนี่ยเขาจะมีไม้เกาหลัง
น่ารักจะตายหน้าตา
นี่ เข้าสนามประกวดนี่วัวจะยืนเฉย
เขาชอบใช่ไหม
เพราะมันสบาย
ชอบให้เกา
ถ่ายรูปคู่กับวัวได้เข้าไปได้
เข้าไม่ได้
เข้าไปได้เดี๋ยวต้องเข้าไปดิเข้าไป
ยืนข้างนอกคุยกันดีกว่ามั้ง
ทักทายมัน ให้เข้าไปเถอะ
ไม่ดู
ไม่ดูหรอก
แล้วมันเหยียบขี้วัว
วัวมันอารมณ์ดีมันไม่นั่นหรอก
ไม่ต้อง
เหรอ
พันอะไร
บี
Beefmaster นี่ตัวนี้ขายไปแล้ว
เข้าไปดิเข้าไปฮอตเอาหนังสือมาเอาหนังสือมา
อ๋อเหรอวะ
แมงวันตองแล้ว
ตัวนี้ขายไปแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปให้ฮอตถือไว้หน่อย
อันนี้เราส่งมาเองหรือว่าตัวนำเข้าได้นะ
ปิดไม่เปิด
ตัวนี้นี่ลูกเกิดจากที่
ได้ครับได้
สีเดียวกันสีเดียวกัน
นี่ ไม่ได้นำเข้า ครับครับ
โอ้ใช้ได้มีรูปหางรูปหัวได้ด้วย
โอ้เพื่อนสุทธิอิจฉาแน่เลยให้มองกล้องหน่อย
โอ้ย เชื่อ เชื่อง นี่ขายไปแล้ว
โอ้
ครับ
แต่ อันนี้ก็ขายไปเป็นแม่
เป็นพ่อพันธุ์
เป็นพ่อพันธุ์ก็ถูก
นี่
หูยาวใช่
ครับ เดี๋ยวเขาจะมาเอาแล้วสองวัน
อืม อ๋อยืนเกาให้ด้วย
แล้ว
โอ้
จับได้ครับมาลองมาจับครับเอามายื่นมือมาเชื่อผม
ไม่ดูเรา
ไม่ดูเชื่อผม
จับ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 
ตัวหลังตัวหลัง
จับจับถ่ายรูปถ่ายรูปจับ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 ถ่ายรูปถ่ายรูปจับจับได้หมดนะ
เชื่อผม เชื่อผมเชื่อผม ได้ครับได้
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ ไอ้ที่มาจับหน่อยดิมันน่ารักนะไอ้ที่มาจับไปจับไป
จับ จริง
ไปจับหน่อยไปจับถ่ายรูปหน่อยไปจับถ่ายรูปหน่อยเร็วพ่อ
ยกมือ คือ
น่ารักน่ารักหันหน้ามองกล้องหน่อยพี่หันหน้ามองกล้องหน่อย อ่ะมองกล้องหน่อยโอ้
ก็ค้ำหน่อยยิ้มหน่อย happy happy
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย วัวยิ้มด้วยวัวยิ้มด้วย
happy happy เอาเดี๋ยวบูนเข้าไปใหม่เดี๋ยวบูนเข้าไปใหม่
อ่ะบูมพี่บูนพี่ไอพี่ศักดิ์เดชอ่ะพอแล้วพอแล้ว
เอาตักได้อ่ะคิวคิว
ไม่ต้องเกาเขาด้วยเขาชอบเกา
ต้องเอาอยู่แล้วเกาเขาอยู่แล้วอ่ะ
เรียบร้อยอ่ะบูน
คือมันต้องอยู่กับมันทุกวันนะมันเชื่อง
อ่ะพี่บูน
จับหน่อยจับหน่อยจับ
หันหน้ามาหันหน้ามาพี่เอาหนังสือมานี่หันหน้ามาหนังสือมานี่
บูนหันหน้ามาดิคุ้นเคยกับคนไปเรื่อยๆ
คุ้นเคย
เอามือนู้นดีวะ
เอามือนู้นดิมือนู้นดิมา
เพราะว่าเขาคุ้นเคย
ไปแล้ว
ใช่อยู่กับคนมันก็เชื่อง
ไป
หน้าตามันน่ารักดีเลย
ก็จะคุ้นเคยเพราะถ้าเราไม่ทำร้ายเขาหรืออะไรต่างเขาก็เหมือนกับว่าเราเป็นเพื่อนเขา
คือใช่
เขาก็เป็นเพื่อนเรา
คือเราอย่าไปตีไปอะไรมันไม่ได้
ใส่ตรงนี้นะ หนังสือของพี่แก้วไงพี่แก้วไม่เจี๊ยบมาพี่แก้วถืออยู่
เพราะว่าวัวแต่ละตัวมีนิสัยไม่เหมือนกันมันก็เหมือนคนนะ
เหมือนก็เป็นสัตว์
ใช่
คนเราก็นิสัยไม่เหมือนกัน
วันอยู่เรื่อย
แล้วยิ่งพันธุ์ยุโรปมาอยู่เมืองไทยเนี่ยมัน
พี่หมายใช้ได้เลยนะเนี่ย
ถ้ายุโรปเพียวๆนะมันไม่ค่อยไหวนะ
เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย
วัวเนี่ย โอ้
ที่วัวก็
จริงๆแล้วถึง 18 ถ้าเลี้ยงดีๆ
ได้เงินได้ทอง
ไม่เอา
ดีดี
ถ้าคุณอายุขายมันประมาณนะ
15 ถึง 18อันนี้แค่ขวบ
พ่อพันธุ์นี่ ปีนึงนี่ทำได้ยังหรือต้องรอปีครึ่ง
ปี6 เดือนต้องกว่านะ
ต้องกว่า
8 เดือน 9 เดือนได้
ตัวเมียก็เหมือนกันใช่ไหม
ตัวเมียก็16 เดือน
ทำมะม่วงมาให้พวกกิน
อ๋อเหรอ
คือมะม่วงนี่นะเขาจะมาฝาน
นี่คือไม่น่าเชื่อไม่เคยนึกว่าจะได้มาเที่ยว
เนื้อ
จริงๆคนไม่ ได้เข้ามาหรอก
ที่เอาเปลือกให้มันกิน
ที่นี่เราเปลือกให้มันกินเพราะว่าวัวนี่ชอบของดองเหมือนผู้หญิง
อ๋อเหรอ
ชอบของดอง
ให้มะม่วงกินด้วยเหรอ
เนี่ยกิน คือมันเป็นของที่ไม่มีค่าแต่ว่าเรามาให้วัวกินได้โดยเราไม่ต้องไปซื้อ
ชอบไหมเขาชอบไหม
ชอบ
เป็นมะม่วงดองอะนะ
กินมันทุกวันได้
อันนี้เปลือกมะม่วงไหมอ่ะ
เม็ดไม่กินเม็ดไม่กิน
อันนี้เปลือกมันใช่ไหมเปลือกมะม่วง
อ๋ออันนี้ผมจะให้ดูพันโลไลน์แองกัสเดี๋ยวจะมา
หวาน
แล้วเนื้อมีไหมเนื้อ
เนื้อมันขายดิม่วงดอง
แปลกนั่นเอง
กินยาก
อันนี้โลไลแปลว่าเตี้ยนะครับเขาจะมีอยู่3ไซส์
มาจากออสเตรเลีย
120แล้ว150
ปึกดีนะ
นี่มาจากออสเตรเลีย
อ้วนใหญ่อะอ้วน
ตัวเล็กตัวเล็กสั้น
ตัวเล็ก
ดังนั้นเลี้ยงระยะเวลาน้อย
อ๋อเป็นลิซีดวง
ไม่ มัน นอนแล้ว มันต้อง
ผายลม
ไอ้นั่น
ไส้เหมือนดาก
ก้นมัน
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไม่ใช่โลไล
เข้าได้ออกได้เหรอ
เข้าไปได้
อ๋อ
เพราะว่าเขาต้องผ่ามันออกมาก่อน
เห็นหน้าใครแล้วเลยปวดขี้เลย
มาหน้านี้ก็
ตัวเลยนะ
มาหน้านี้ก็หน่อยเพราะว่ามันหน้าฝน
อ๋อ
อันนี้เป็นวัวที่มันเจ้าที่มันผมอธิบายว่ามันคงทนมากเพราะว่า เป็นวัวลูกผสมชาวเล่ต้องเอาไอ้พันธุ์นี้มาขึ้นนี่ ลูกขายตัว70,000นะ80,000นะ ลูกมันนะ แย่งกันด้วยเดี๋ยวผมแยกมาดูทางนี้อีกเดี๋ยวจะมาสรุป ดู โอ้โห น้ำมะม่วงมันไหลออกมาไง
อ๋อ
แล้วส่งกลิ่น
ผู้จัดการผมมันกั้นไม่ทัน มันเลยตำหลังมันไหลลงเดี๋ยวมันก็แห้งหมด ใช่
ของพ่อของลูก
ใช่ อันนี้ก็เป็นลูกวัวไอ้พวกขาวๆแดงๆนี่เป็นลูกพันกรีผสมกับ พันกรีนี่คือพันวัวนมของอเมริกา เป็นวัว บรามันนี่นะแต่เป็นวัวนม แล้วมาผสมพวกนี้
เอาเป็นวัวนม
ไอ้พวกนี้เป็นลูกแบงกัสที่ มันรวมผสมวัวนมอยู่ด้วยมันรวมด้วยกันอยู่
อ๋อก็เปิดน้ำแบบนี้ให้กินนะ
เนี่ยพวกนี้นะ ครับ ลูกวัวเอ๊ะมันก็ดีเหมือนกันนะมันหย่านม3 เดือนนะ
ก็ดีจังเลยทำไมเร็วดีอ่ะ
ผมว่าเอ๊ะมันเอาความคิดมาจากไหนวะ
ที่มันแยกใช่ไหม มันแยกนี่นะ 3 เดือน
มันแยก 3 เดือน
ใช่เขาก็เป็นการพิสูจน์ไง
เสร็จเรียบร้อยมากินอาหาร
ได้เลย
คืนหนึ่งได้เลย มันก็กิน
กิน
ก็โตไวขึ้น
ร้องอยู่2 วันแถมผมมันนึกไว้ว่าโอ้ดีเว้ยแม่ไม่ทรุด
ใช่
เพราะว่าแม่มันไม่ค่อยมีอะไรกินวัวมัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันมีลูกอีกแล้วเพราะมันมีลูกมากกับผมนะ ลูกมันวัวมันแม่มันแม่วัวมันไม่อ้วนนะพอมันมีกินบ้างไม่มีกินบ้าง แล้วลูกวัวอ้วนมากไม่ดีนะ มีเพื่อนผมคนหนึ่งไง มันเลี้ยงวัวประกวดนะของวัว30 ตัว ไม่ท้องอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเด็กแก้วมันอ้วนไป
ใช่
ไขมันมันไปอุดไอ้มดลูกหมด ต้องไปให้ไปปล่อย เขาโน่นอ่ะ มันให้เขาไปเลี้ยง ฉะนั้นน้องมันผอมๆผสมติดดี <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะพากลับมาดูนี่
เดี๋ยวนะ
อันนี้
เดี๋ยวถ่ายรูป
number ของมันหมายเลขเกิด
อ๋อ
แล้วก็มันจะรู้ว่า
ถ่ายรูปถ่ายรูป
จับไหมจับไหม
ถ่ายรูปมาถ่ายรูป
พวกนี้แม่สาว heifer ฮะ
เยอะๆนะยืนแถว มีวัวแบบเนี้ย
นี่กำลังยื่นหน้ากิน
เอางั้นพวก เชิญเชิญเชิญ จะถ่ายรูปอีกก็เชิญได้อีกนะ
เอามาเข้าแถวหน่อย
เอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย ตัวนี้นะ เป็นชื่อโซโนล่า โซโนล่าชื่อเขานะ หมายเลขที่ หมายเลข
134
134/4นะเป็น grand champion วัวสาววัวกิ้ววัวสาว ของวัวสาวของอเมริกานะแล้วก็ ตัวนี้นี่นะชนะการประกวดมาได้รับรางวัลที่1นะฮะจากฟาร์มCCC เนี่ยนะ แล้วก็ มาถึงบ้านเราก็ราคาก็ตกอยู่เรา700,000 บาท นะฮะแต่ราคาซื้อขายท้องตลาดนี่
มีคนให้ราคามาแล้ว
มีคนราคาให้ราคามาแล้วไม่เอา ราคามาแล้วมันเป็นวัวที่ถูกลักษณะที่สุดเลยสำหรับวัวบามันแดงเขาเรียกบามันแดงพันธุ์นี้ บามันแดงเนี่ยเป็นวัวที่นิยมที่สุดในเมืองไทยเวลานี้ แล้วก็ ตอนนี้อเมริกาก็นิยมมาก ผมไปอเมริกาเมื่อ2 ปีที่แล้วในปี 16 นะ ปรากฏว่าบางฟาร์มนี่ขายวัวขาวออกเอาวัวแดงเข้า
เอาใจตลาดไทย
เนี่ยเอาวัวแดงเข้าฉะนั้น บ้านเราก็เลยทางภาคอีสานเนี่ยโอ้โห
นิยมวัวแดงเลย
มีวัวแดงแล้วราคาเป็นแสนอ่ะเป็นอย่างนั้น เขาเรียกกระแสไง กระแส
จับนมยัง นม
ชอบให้เกา
คือวัวนม
ขาวดำ นี่ตระกูล ปีเชียน
คือวัวนมพวกนี้เป็นที่พักคอกผมก่อนแต่โรงรีดของผมมันอยู่นู่น อันนี้เป็นวัวสาวรุ่น
โอ้ใช่
วัวสาวรุ่น พอท้องเสร็จคลอดเสร็จก็เอาไปรีดนมทางนู้น ตอนนี้มันเหลืออยู่นี่
ลูกมันก็ไม่ได้กินนม ไม่ได้กินไม่ได้กิน
อันนี้เกิดท้องมาจากอเมริกา
ให้เลยนะ
ตัวนี้เขาให้ผม200,000 SK
โอ้โหปึ๊กจังเลยตัวเนี้ย
นมผมก็คือนมวัว
ก็นมวัวเหมือนกันแต่นี่เขาทำเป็นผง ชงวัวกิน
นี่เราต้องเป็นคนเลี้ยงเขา
อันนี้ก็มาจากอเมริกา
อันนี้มีโหนก
วัวเอเชีย
เขาก็ดูดเอง
อันนี้ผมต้องตั้งชื่อมัน ตั้งชื่อลูกวัวนะ
ลูกเพิ่งเกิด
เพิ่งจะเกิด ตั้งชื่อลูกวัว ชื่อบุญรอด
ปล่อยข้างล่างเนี่ย
บุญรอด
ข้างล่าง
ลูกวัวเนี่ยน่าไปไล่อุ้มเรื่องมันไม่น่าหรอกแม่ไม่น่า
อ๋อเหรอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วชื่อบุญรอด
พอเพิ่งคลอด
ไม่หวงไม่หวงเดี๋ยวนี้ไม่หวงเลยหนีอย่างเดียว
ไอ้นี่สายตะเดือ
สายตะลือเพิ่งจะคลอดชื่อบุญรอดเพราะอะไรเสียแก้ว
มันเอา
มันเอาไงเจ็บท้องตั้งแต่เช้า ถึงเย็นก็ไม่คลอดไอ้ห่าไว้ตูนเป็นไรวะ ลูกโป่งก็ไม่ออกเบงลูกโป่งไม่ออก ไปคัดวัวเสร็จแล้วให้ผสมท้องจากนู่นให้เสร็จ แล้วก็ใส่ sexing ด้วยนะ
ทางนี้นะ
หมอใส่ sexing ด้วย ใส่ตัวเมียมาให้เสร็จเรียบร้อย <laughs> มันแน่เว้ย ดวงตกแล้วเราแสนกว่า130,000ไม่ไง
หลังไม้
มาเครื่องบิน เสร็จแล้วไปเลี้ยงที่ภูเรือเนี่ยคือตามหลักแล้วเนี่ย คือวัวนมพันธุ์แท้เนี่ยมันเป็นวัวที่ ผมว่าเลี้ยงได้ในประเทศไทย แต่ว่าเราต้องให้มันเย็น ให้มันเย็นหน่อย คือสมัยนี้มันเลี้ยงได้เพราะอะไรมันมีโรงเรือนมันมีไอ้นั่นอ่ะ อีแวบอ่ะ
มีแวบใช่มี
มีแวบดูดอากาศเป่าละอองน้ำเย็นๆเข้าไป
อารมณ์ไอ้น้ำ
ครับ นี่คือสรุปเรื่องวัววันนี้ก็ขอถือโอกาสสรุปเลย
ครับ
ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงทุกท่าน
ขอบคุณครับ